สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับ พระอุป,ปัตินายังวัดเขาน้อยปี2552ครับตำบลฉลองอำเภอศรีชุนจังหวัดนครศรีธรรมราชราคา350บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับ ติดต่อร้านพระคอมเบอร์โทร0994848787 0994848787ครับกดติดตาม youtube ร้านพระคอมเพจร้านพระคอมเฟซบุ๊กร้านพระคอมกดซับตะไครกดติดตามติดต่อทางคอมมิต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ พระอุป,ปัินายังวัดเขาน้อยปี2552ครับตำบลฉลองอำเภอสรีชุจังหวัดนครศรีธรรมราชราคา350บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ